สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับ KRU GIIBB ค่ะ วันนี้นะคะ KRU GIIBB มีเนื้อหาวิชาภาษาไทย เรื่องคำที่มีความหมายตรงข้ามกันมาฝากเด็กๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เรามารู้จักสาระสำคัญของบทเรียนนี้กันก่อนค่ะ คำที่มีความหมายตรงข้ามกัน หมายถึงคำที่มีความหมายต่างกันค่ะ ในทางตรงกันข้ามมักจะเป็นคำที่มีความหมายขัดแย้งกันอย่างชัดเจนนะคะ โดยเราจะสามารถสังเกตได้จากรูปร่าง สี รส กลิ่น เสียง และสัมผัสเป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูตัวอย่างคำที่มีความหมายตรงข้ามกันค่ะ คำแรกนะคะ คำว่าอ้วน ซึ่งจะหมายถึงมีเนื้อ มีไขมันมาก เจ้าเนื้อนั่นเองค่ะซึ่งคำว่าอ้วนนะคะ จะตรงข้ามกับคำว่า ผอมนั่นเองค่ะ ผอมหมายถึง ซูบแบบบาง ไม่อ้วนค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะเด็กๆ เล็ก หมายถึง ย่อม น้อย นิด ไม่ใหญ่ค่ะ ซึ่งคำว่าเล็กนะคะ จะตรงข้ามกับคำว่า ใหญ่นั่นเองค่ะ หมายถึงโต สำคัญกว่า ยิ่งกว่านั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะเด็กๆ จากภาพนะคะ เป็นภาพรถ ซึ่งมันเก่ามากเลยค่ะ ซึ่งเป็นคำว่าเก่านะคะ คำว่าเก่าหมายถึง ก่อน แก่ โบราณ ไม่ใหม่ค่ะ ซึ่งคำว่าเก่านะคะ จะตรงข้ามกับคำว่า ใหม่นั่นเองค่ะ ใหม่หมายถึงเพิ่งมี เช่น มาใหม่ รุ่นใหม่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ สูง หมายถึง ยาว ตรงขึ้นไปตามทางตั้งฉากกับพื้น ลอยอยู่ข้างบน คำว่าสูงนะคะ จะตรงข้ามกับคำว่า ต่ำนั่นเองค่ะ ต่ำหมายถึงไม่สูงหรือเตี้ยค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะเด็กๆ หัวเราะ หมายถึง เปล่งเสียงแสดงความขบขัน ดีใจ หรือชอบใจค่ะ คำว่าหัวเราะนะคะ จะตรงข้ามกับคำว่า ร้องไห้นั่นเองค่ะ ร้องไห้นะคะ จะหมายถึง อาการที่มีน้ำตาไหล เพราะรู้สึกเจ็บปวด เศร้าโศก หรือเสียใจค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะเด็กๆ ทุกข์หมายถึง ความยากลำบาก ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ซึ่งคำว่าทุกข์นะคะ จะตรงข้ามกับคำว่า สุขนั่นเองค่ะ สุขหมายถึงความสบายกาย สบายใจค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ คำว่าร้อนนะคะ หมายถึง มีความรู้สึกเหมือนผิวหนังถูกไฟ ซึ่งคำว่าร้อนนะคะ จะตรงข้ามกับคำว่า หนาวนั่นเองค่ะ หนาวหมายถึงเย็นจัด อาการที่รู้สึกเย็นจัดค่ะเด็กๆ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่อนแอ อ่อนแอนะคะ จะหมายถึงมีกำลังน้อย ไม่แข็งแรง ไม่เข้มแข็งนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าอ่อนแอนะคะ จะตรงข้ามกับคำว่า แข็งแรงนั่นเองค่ะ แข็งแรงนะคะ หมายถึงมีกำลังมากค่ะเด็กๆ ตัวอย่างต่อไปนะคะ กลางวัน กลางวันนะคะ จะหมายถึงระยะเวลาตั้งแต่ย่ำรุ่งถึงย่ำค่ำค่ะ ระยะเวลาราวๆเที่ยงนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งคำว่ากลางวันนะคะ จะตรงข้ามกับคำว่า กลางคืนนั่นเองค่ะ กลางคืนหมายถึงระยะเวลาตั้งแต่ย่ำค่ำจนถึงย่ำรุ่งค่ะเด็กๆ เด็กๆนะคะ ก็ได้เห็นตัวอย่างคำที่มีความหมายตรงข้ามกันมาแล้วนะคะ ก่อนจากกันค่ะ ครูกิ๊ฟฝากกิจกรรมชวนคิดให้เด็กๆทำนะคะ โดยให้เด็กๆเขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ เขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทยของตนเองค่ะ โดยครูกิฟจะให้คำมาทั้งหมด สิบ คำนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกันค่ะ เขียนลงในสมุดภาษาไทยของตนเองค่ะ เขียนด้วยลายมือสะอาด ลายมือตัวบรรจงนะคะ สวยงามและน่าอ่านค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนแล้วนะคะ อย่าลืมมันอ่านทบทวนด้วยนะคะ แล้วก็ครูกิฟเชื่อว่านะคะ เด็กๆของครูกิฟทุกคนเนี่ยจะเขียนคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกันได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูกิฟก็ ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ